สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพลอยก็จะมาเปิดตู้กระเป๋าใบใหม่ของพลอยค่ะ จากเดิมนะคะที่เคยเปิดไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีกระเป๋าใบใหม่ๆมาอีกนะคะ ซึ่งตู้ใบนั้นเต็มแล้วค่ะ เราก็จะมาต่อที่ตู้ใบนี้กันเลยค่ะ ดูกันเลย ใบแรกนะคะ ใบแรกเนี่ยค่ะ เป็นของแบรนด์ Mulberry นะคะ เป็นคอลเลกชันพิเศษค่ะที่ทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีของ Mulberry ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Mulberry Roxanne ค่ะ Roxanne ใบจิ๋วนี่นะคะ มี detail นะคะของความเป็น Roxanne ที่เป็นกระเป๋า Mulberry ในตำนานครบเลยค่ะ เพียงแต่ย่อส่วนมาเป็นใบเล็กนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่เบาแล้วก็นิ่มมากค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคะลองดูค่ะ เราจะเปิดกันยังไงคะ ในเมื่อว่ามีเข็มขัดเยอะแยะ ห้าหก จุดขนาดนี้ เพื่อนๆคะ เราเปิดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เปิดได้ทุกจุดใส่ของได้นี่ค่ะ จุดหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็ข้างบนนะคะ คือพูดง่ายๆว่า Mulberry เนี่ยคือหลอกค่ะ เปิดด้วยแม่เหล็ก นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็เชื่อไหมคะทุกคน ใส่กระเป๋าตังใบ ใบกลางแบบนี้ได้ค่ะ ใส่ได้เลย แล้วก็ใส่ของเพิ่มได้อีก มีช่องใส่การ์ดให้ด้วย ไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยพลอยก็เลยจะชอบถือไปค่ะ ด้วยความที่สีเขาน่ารักไซส์เล็กๆ แล้วก็ใส่ของได้เยอะ นี่ค่ะ ก็เอาไว้หลอกตาด้วย พวกเข็มขัด ห้าหก จุดนี้นะคะ นี่ก็จะถือแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆนะคะ น้องเขาก็จะมีสาย cross body มาให้ด้วยค่ะ ซึ่งพลอยก็จะ insert ภาพให้ดูนะคะ ว่าสามารถที่จะถือแบบ cross body ก็ได้ เพียงแต่ว่าพลอยก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ สายตัวนี้พลอยก็จะไปดัดแปลงใช้กับ Mulberry ใบอื่นๆนะคะ ที่พลอยสะสมไว้แทนค่ะ ต่อมานะคะ ใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋า Ferragamo ค่ะ เป็นรุ่นโซเฟียเรนโบว์นะคะ ใบเล็กอันนี้เป็นไซส์มินินะคะ จุของได้เยอะค่ะ แล้วก็ใบนิ่มเหมือนกันนะคะ เป็นทรงแบบว่าเรียบๆใส่ของได้ไปไหนก็เข้าชุดง่ายค่ะ ใบนี้ค่ะ เป็นใบเดียวค่ะ ที่มาจากตู้ใบเก่านะคะ แล้วก็มีความพิเศษทางใจค่ะพลอยค่ะพลอยก็เลยเอามาที่ตู้ใบใหม่ด้วยแค่ใบเดียว มานะคะ ใบนี้ค่ะ ก็จะเป็น Ferragamo The Studio นะคะ ซึ่งตอนนี้เลยก็คือเป็นรุ่น signature ของ Ferragamo เลยนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะพลอยก็จะ ค่อนข้างจะระมัดระวังในการใช้เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าน้องก็จะราคาสูงกว่าใบอื่นในตู้เยอะเหมือนกันค่ะ ใบนี้ก็ความพิเศษนะคะ ที่พลอยชอบเลยก็คือตรงหมุดนะคะ ตรงฐานกระเป๋าเนี่ยค่ะ ก็จะแปลกตาไม่เหมือนใครนะคะ และบวกกับว่าตัวสัญลักษณ์กันโชนะคะ ถ้าเรามองดีๆอะค่ะ มันก็จะเหมือนตัวสัญลักษณ์โอเมก้า แล้วก็เหมือนถุงเงินด้วย ซึ่งพลอยก็เชื่อว่ามันเป็นกระเป๋า ซึ่งนำมาแต่ความโชคดีอะนะคะ ก็จะถือไปไหนบ่อยนิดนึงเป็นลูกรักเลยนะคะ ซึ่งก็จะจุของพอสมควรเลย เพียงแต่ว่าจะมีน้ำหนัก น้ำหนักหนักนิดนึงนะคะ ด้วยวัสดุของเขาค่ะ แล้วก็ตัวลายฉลุนะคะ ที่ที่ตัวแผ่นหนังนะคะ ด้านล่างเนี่ยค่ะ ด้านหลังของใบนะคะ ก็ด้านข้างค่ะ ตัวลายฉลุตัวนี้นะคะ ก็คือฉลุด้วยเป็นการยิงด้วยเลเซอร์ค่ะ มันก็เลยจะทำให้ละเอียดแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ ซึ่งก็เลยทำให้ใบนี้นะคะ ราคาสูงกว่ารุ่นเดียวกันนิดหน่อย ต่อมานะคะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็คือใบโปรดเลยเหมือนกันค่ะ เป็นตัว Alexa นะคะ แต่เป็นตัว Re-edition นะคะ ก็คือเห็นคนนะคะเขาแห่กันไปจองนะคะ Mulberry Alexa นะคะ ที่เขาทำ Re-edition กันพลอยก็เลยอยากได้กับเขาบ้างค่ะ อันนี้คือจองกันเป็นครึ่งปีเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ Mulberry นะคะ ก็เป็นชอบทำหล่อค่ะ ตัวนี้นะคะ มันเหมือนว่าจะเปิดยากใช่ไหมคะ แต่ว่ามันสามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะ ตัวเข็มขัดนะคะ เปิดได้เป็นแม่เหล็กเนี่ยค่ะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ ซึ่งใบนี้ค่ะ ก็คือจะใหญ่นะคะ แล้วก็จุของได้เยอะ มาพร้อมกับสาย cross body เหมือนกันค่ะ ใบนี้จะใส่ของได้เยอะที่สุดเลยในตู้นะคะ ถ้ารวมน้ำหนักรวมอะไรแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าข้อเสียของใบนี้ก็จะอยู่ที่ว่าใบนี้เปิดปิดยากนิดนึงนะคะ มีถึง สองสาม จุดเลย แล้วก็ตัวหูกระเป๋าตัวนี้ค่ะ มันก็จะแข็งนิดนึงค่ะ ก็จะทำให้เราคล้องแขนเนี่ยลำบาก แต่อย่างเงี้ยมันคล้องได้เพราะเรายังไม่ใส่ของ เพราะว่าถ้าใส่ของแล้วมันจะหนักกว่านี้ แล้วก็คล้องยากกว่านี้อีกนะคะ ก็จะถือถือสะดวกที่สุดค่ะ ก็ใบใหญ่ ต่อมานะคะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็ Mulberry เหมือนกันค่ะ เป็น Mulberry Iris นะคะ ความพิเศษของใบนี้ก็คืออยู่ที่หูกระเป๋าค่ะ ก็เป็นหนังถักนะคะทั้งใบค่ะ แล้วก็ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ small ค่ะ ซึ่งพลอยมองว่ามัน practical ค่ะ เวลาถือไปไหนนะคะ มันใส่ของได้เยอะ เป็นกระเป๋าหนังนิ่มทรงนิ่มเนี่ยค่ะ ถือถือของใส่ของได้เยอะ แล้วก็สามารถที่จะปรับขยายได้อะไรได้ไงนะคะ แต่ว่าใบเล็กสามารถเอาไปถือไปไหนเนี่ยมันจะสะดวกค่ะ แล้วก็มีสาย cross body ค่ะ เราจะถือด้วย top handle ก็ได้ cross body ก็ได้สะพายไหล่ก็ได้เงี้ยค่ะ ก็จะใช้งานได้เยอะ ใบต่อมาในตู้นะคะ คือใบสุดท้ายในตู้เลยดีกว่า ก็จะเป็นของ Mulberry เหมือนกันค่ะ ใบนี้ก็คือจะเป็น Mulberry Kelley ค่ะ ซึ่งใบนี้ก็หล่อเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ signature ของเขา ก็คือตัว keystone lock ตัวนี้นะคะ แต่จริงๆเวลาเขาเปิดจริงอะค่ะ เขาก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน เปิดยากนิดนึงนะคะแน่นกึ๊บอย่างนี้นะคะ ซึ่งใบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋า เรียกว่ากระเป๋าสะพายทรงวินเทจใบเดียวเลยที่พลอยมีนะคะ ก็จะหวงแล้วก็รักเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เวลาสะพายไปไหน เดี๋ยวพลอยก็จะ insert ภาพให้ดูนะคะ แต่ว่าใบนี้ด้วยความที่ว่าเขาจะ ตั้งทรงอะค่ะ ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าใบอื่นๆนะคะ บางทีมันก็จะล้มลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะห่วงค่ะ ต้องดูด้วยสถานการณ์ที่จะถือเข้าไปเนี่ย ไปที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความจุของนะคะ ใส่ได้ไม่น้อยหน้ากระเป๋าที่เป็นเป็นตัวแบบว่า satchel อย่างนี้เลยนะคะ ก็สองใบสุดท้ายค่ะที่มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นของ Kate Spade ค่ะ จะเป็นกระเป๋าแบบน่ารักนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นใบอูฐค่ะ ใส่ของได้เยอะมากแต่ว่าปิดลำบากนะคะ ไม่มีฝาปิดอย่างนี้นะคะ ข้างในก็เป็นหนังทั้งใบสีชมพูอะค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ใบเล็กก็จะเป็นกระเป๋า เอ่อของ Kate Spade เหมือนกันค่ะ เป็น หมาจิ้งจอกเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่เครื่องสำอางนะคะ ซิปก็รูดง่ายใส่ของได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบนี้อีกใบนะคะ Mulberry Mini Alexa ค่ะ เป็นอีกใบที่เพิ่มเติมขึ้นมาวันนี้เลยค่ะ ทุกคน คือว่าวันนี้ค่ะ ก็เป็นวันที่ห้างเขาปิดนะคะคือพลอยไปดูมาหลายครั้งแล้วไปจับต้องน้องหลายครั้งมา แต่ว่าวันห้างเปิดเนี่ยเราไม่ซื้อกันค่ะ เกิดอยากจะได้วันที่เขาห้างปิด ก็เลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่ว่าได้น้องใบนี้มาด้วยการสั่งออนไลน์ค่ะ เขาก็คือมาส่งให้ทำความสะอาดให้ทำบิลให้คือทุกอย่างครบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ถุงได้อะไรมาแบบเนี่ยค่ะ เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเราไปซื้อที่ที่ร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นมินิค่ะ ก็จะมาเป็นเพื่อนกับมินิ Roxanne แล้วก็จะมาเป็นพี่น้องสายพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ กับใบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Alexa เหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือมี Alexa สองใบพี่น้องนะคะ แต่ว่าใบที่น้องเพิ่งมาใหม่วันนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหนัง full grain นะคะ ก็ ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ heavy grain ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหนังนิ่ม แต่ว่าตัวอะไหล่เนี่ยก็จะเป็นสีสีทองอ่อนๆนะคะ สีเดียวกับกับใบไซส์เรกูล่าเลยค่ะ แต่ว่าหนังเขาจะนิ่มมากหูจับอะไรเงี้ย คือทุกอย่าง detail เดียวกันค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกต่างกันแค่ที่ขนาดค่ะ ซึ่งจะเป็นไซส์จิ๋วสุด cute แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ วิธีเปิดนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เปิด แต่อาจจะเปิดยากกว่า เพราะว่าน้องคือหนังนิ่มค่ะ แล้วเราก็คือยังไม่ได้ใส่ของ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่เลยค่ะ เปิดพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เปิดออกแบบนี้นะคะ อาจจะดื้อนิดนึง เพราะว่าตัว magnet เนี่ยยังยังมีแรงเยอะอยู่ นี่อย่างนี้ค่ะ น้องคือจุของได้ เดี๋ยวก็จะใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้ค่ะ เคยเคยไปลองเคยไปอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่ได้ค่ะ เป็นใบมินิใส่มือถือ ใส่ card holder ใส่อะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีช่องเล็กๆอยู่ด้านในนะคะ ที่จะแตกต่างนะคะ ก็คือตัวตัว lining อะค่ะ ด้านนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหนังหนังอย่างเดียวกันกับข้างนอกเลยค่ะ สีเดียวกันเป็น heavy grain เหมือนกัน แต่ว่าตัวด้านในอะค่ะ เขาจะเป็นหนังกลับค่ะ เป็น suede นะคะ ทั้งทั้งที่อย่างตัวที่ใบเป็นเลกูล่าค่ะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังกลับ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยเป็นผ้าผ้าแจ็คการ์ดค่ะ ก็จะต่างกันแค่แค่นี้ค่ะ เพียงแต่ว่า พอด้วยความที่น้องเขาแบบว่าไซส์เล็กกันนะคะ เขาก็จะสามารถเนี่ยค่ะ อันนี้แทบจะบีบไปเพื่อปิดอย่างนี้ได้เลย ก็ติด magnet ยกได้ง่ายๆเบาๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะถือแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เป็นไซส์จิ๋วใส่ของได้เยอะ แล้วก็จะสะพายเป็น cross body แบบนี้ก็ได้นะคะใบนี้ค่ะ หรือว่าเนี่ยค่ะสะพายแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เกือบลืมไปนะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ ก็เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ ที่มากับตู้ใหม่นะคะ ก็คือกระเป๋าสตางค์ใบนี้ค่ะ เป็นพาด้าสีแดงนะคะ จากเดิมนะคะก็จะเป็นเป็นกระเป๋า long wallet ใบยาวนะคะ มันก็จะใส่กระเป๋ามินิอย่างนี้ไม่ได้เลยแต่พอเปลี่ยนเป็นใบนี้เรื่องเรื่องจบค่ะ ใส่ได้ทุกอย่างแล้วก็ใส่ของได้เยอะเท่าเดิมค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าใบใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของพลอยนะคะ ขอบคุณค่ะ